สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะวันนี้ลัคกี้เจนก็อยู่ที่หมู่บ้านดอยช้างนะคะ ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านชาวเขาเผ่าอาข่า แล้วก็เขาจะปลูกกาแฟเป็นหลักที่นี่ขึ้นชื่อเลยนะคะ กาแฟดอยช้างเนาะเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านด้วยกันค่ะไป่าลุยกันเลย ฝนเพิ่งหยุดตกไปแบบเห็นเป็นละอองหมอกแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขับรถมาเมื่อกี้เห็นร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านครัวอาข่า ก็จะแวะไปทานอาหารก่อนขึ้นไปที่หมู่บ้านดอยช้างนะคะ อุ้ยเดินมานี้แบบอากาศแบบเย็นมากเลย สดชื่นนะคะ ตอนเช้าๆแบบเนี้ย ป้ายร้านนะคะก็เป็นผู้หญิงใส่ชุดชนเผ่าอาข่านะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาเลย ร้านของเขาก็จัดแบบ เรียบง่ายนะคะ มีต้นไม้แล้วก็ ร้านก็ตกแต่งทำจากไม้เนาะ ภายในร้านก็จะมีสองชั้น วิวตรงนี้แบบอุ้ยสวยนะคะ เห็นทะเลหมอก เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ลงบันไดนี่แบบแอบเสียวมากเลย เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกไปแล้วมันก็แบบกลัวมันลื่น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหอบถ่ายรูป อ่า วิวด้านนู้นจะเป็นแบบวิวทะเลหมอก เวลาเราไปนั่งตรงนี้ก็จะแบบถ่ายออกมาสวยมากเลยนะคะ ก็มีเป็นตกแต่งเป็นพวกต้นไม้ แล้วก็มีโต๊ะนั่ง อันนั้นก็จะเป็นเสื้อผ้าชนเผ่าอาข่านะคะ ใช้ตกแต่งร้านก็เก๋ดีนะคะ เราก็สั่งเป็นผัดกะเพราหมูไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าว นี่มาแล้วผัดกะเพราหมูน่ากินมากเลย ดูสีสันจัดจ้านแซ่บ เมื่อคืนสั่งที่สิบแสนวิวแบบอร่อยมากเลย อ่า เมื่อคืนสั่งเป็นกะเพราสับหมูกรอบนะคะ แบบรสชาติแบบจัดจ้านมากเลย หรือว่าเราขึ้นมากินบนดอยแล้วมันแบบอร่อย หรือว่าเราหิว แต่จริงๆอร่อยจริงๆค่ะ เมื่อคืนแบบโอ้ยติดใจมากเลยในร้านเขาก็จะมีพวกสินค้าของฝากนะคะ เป็นพวกชากาแฟเม็ดอะคาเดเมียนะคะ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าของชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ ราคาเครื่องดื่มก็ประมาณ ห้าสิบ บาท แล้วก็อันนี้ก็ราคาอาหารของเขานะคะ หมู่บ้านดอยช้างนะคะ เป็นชุมชนเชิงท่องเที่ยว แล้วก็เป็นแหล่งผลิตกาแฟอาราบิก้าที่ขึ้นชื่อของเมืองไทยเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟดอยช้างนะคะ คืออยู่มาตั้งนานคือไม่เคยมาเที่ยวเลยนะคะ ดอยช้างเนาะ เพราะว่าได้ยินแบบว่าคนอื่นเขาบอกว่าทางขึ้นแบบทางขึ้นยากนะคะ ถนนแคบนะคะ แต่จริงๆมาก็ เอ่อ รถเก๋งรถอะไรก็ขึ้นได้นะคะ ดอยมันก็ไม่ได้สูงมากเนาะ ถ้าเราขึ้นม่อนแจ่มนี่ดอยมันจะสูงมากกว่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านดอยช้างนะคะ บ้านแล้วก็ถนนที่นี่ก็ได้รับการพัฒนาไปเยอะแล้วนะคะ มันก็จะไม่เหมือนเมื่อ สิบ กว่าปีหรือว่า ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ คือบ้านชาวบ้านเขาก็จะจากที่ทำจากไม้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นบ้านปูนนะคะ ตอนนี้ก็มีเป็นบางหลังนะคะ ที่ยังเป็นบ้านแบบดั้งเดิมนะคะ เป็นบ้านชาวเขาแบบดั้งเดิมอยู่เนาะ หมู่บ้านบนดอยนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องแบบเสียตังค์ซื้อแอร์ เพราะว่าอากาศเย็นตลอดปีเลย คือเช้าๆนี่นะคะ ถ้าฝนตกนี่แบบโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ เย็นสดชื่น แล้วก็ตื่นเช้ามานี่เราจะเห็นแบบเป็นทะเลหมอกเลย แล้วก็ตามหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะมีเป็นลำธาร ลำธารนี้เขาก็จะใช้ในการเกษตรนะคะ น้ำจากภูเขา เอาหมาจ้องหน้า <laughs> ผูกมิตรกับหมาก่อน กลัวหมาไล่กัด <laughs> ทำหน้าแปลกๆ งงๆ <laughs> เดินชมหมู่บ้านบนดอยนี่คือแบบเล่นเอาเหนื่อยเลยขาสั่นเลยนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านบนดอยนี่เขาจะแบบไม่ได้เป็นแบบถนนแบบพื้นราบนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบทางแบบลาดชันนะคะ ก็คือขึ้นขึ้นลงเนินเนาะแบบเดินไปนี่แบบโอ้โหแบบ ฮ่าตอนไปนี่โอเคค่ะ แต่ตอนขึ้นนี่นะคะ มันแบบโอ้ยเหนื่อย <laughs> วันนี้ Lucky Jane ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Lucky Jane ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย